5 คำถามที่ต้องถามตัวเองก่อนเริ่มทำธุรกิจ 1 ก็คือมีตลาดหรือเปล่า สิ่งที่คุณตั้งใจทำธุรกิจเนี่ยมีตลาดหรือเปล่า แน่นอนค่ะครูพาคุณสร้างแบรนด์อาหาร แบรนด์อาหารมีตลาด เยอะแยะ คุณสามารถเอาหลักคิดเอาทักษะการสอนนี้ในคอร์สนี้ไปต่อยอดกับธุรกิจอื่นของคุณได้นะคะ คุณต้องถามก่อนเลยว่ามีตลาดหรือเปล่านะคะ ข้อ 2 สินค้าและบริการของคุณเนี่ยดีกว่าเร็วกว่าถูกกว่าสินค้าและบริการของเจ้าอื่นหรือเปล่า วันนี้ครูไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทุกคนเป็นคู่แข่งของเราไม่ใช่ คือเราจะต้องเหมือนกับว่า ต่อยอดอะค่ะ เข้าใจไหมคะ ต่อยอดผลิตภัณฑ์ ต่อยอดธุรกิจของเราบางครั้งเนี่ยเราเห็นนะคะไอเดียของแบรนด์นี้นะคะเฮ้ยแพคเกจจิ้งเขาดูสวยจังนะคะ รสชาติอะไรต่างๆ นานาเราไปชิมมาเนี่ยเฮ้ยรสชาตินี้มันอร่อย เราสามารถนำมาปรับเปลี่ยนปรุงแต่งนะคะหรือเราไปดู คลิปวิดีโอของคนที่เขาขายอาหารแนวๆเดียวกัน หรือว่าขายทำแบรนด์ประมาณเดียวกัน แล้วเฮ้ยทำไมเขาดีไซน์เขาทำดีจัง เราก็สามารถนำไอเดียนั้นมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงเป็นของตัวเราเองได้ มันไม่ได้ผิดนะคะ เราแค่ไปเรียนรู้ไอเดียของเขามา แล้วก็นำมาปรับเป็นของของเรานะคะนะอันนี้คือดีที่สุดนะคะ อันที่ 3 คือ ทดสอบไอเดียนะคะ ดูตลาดตอบรับอย่างไร อันนี้มันดีมากๆสำหรับการทำออนไลน์นะคะ เวลาที่เราเนี่ยมีเมนูใหม่ หรือว่ามีสินค้าใหม่เนี่ยหรือเรามีไอเดียที่จะสร้างสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยเราสามารถเอาไปนำเสนอก่อน อย่างวันนี้คุณได้รูปภาพเมนูอาหารไป คุณยังไม่ได้สต็อกของเลยแม้แต่ชิ้นเดียวใช่ไหมคะคุณก็เอาไปทำการตลาดก่อนเนี่ยมันทำให้คุณ cover ค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วสามารถลองได้ไม่มีอะไรเสียเลยมีแต่ได้กับได้นะคะ อันที่ 4 นะคะ ตลาดใหญ่พอหรือเปล่านะตลาดใหญ่พอหรือเปล่าที่สำคัญไม่ใช่เราจะขายให้คนทั่วโลกนะคะ เราต้องโฟกัสเราต้องชัดเจนนะคะในกลุ่มลูกค้าของเรานะคะแล้วก็อันสุดท้ายเลยต้องถามตัวเองว่าจะขายอะไร ขายให้ใคร ขายที่ไหน ราคาเท่าไหร่ ผลิตจัดจำหน่ายและบริการอย่างไร ถ้าวันนี้นะคะคุณเข้ามาในคอร์สเนี้ย พวกคำถามพวกเนี้ย ครูเนี่ยเจอมาก่อนแล้วนะคะครูจึง รวบรวมนะคะหลักสูตรแล้วก็ทำระบบขึ้นมาไว้ให้คุณ ไม่ต้องถามเลยว่าขายอะไร วันนี้คุณมีแบรนด์อยู่ในมือแล้วนะคะ มีเมนู 40 กว่าเมนูอยู่ในมือแล้ว ขายให้ใคร วันนี้เราจะต้องมาสร้างหน้าร้าน เพื่อสร้างฐานลูกค้าของเรา เก็บฐานแฟนของเรา สร้างตัวตนของเรานะคะ ขายที่ไหนแพลตฟอร์มออนไลน์ ตอนนี้ทรงพลังที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นต้องคุณต้องไปเปิดหน้าร้านนะคะ หรือถ้าใครมีหน้าร้านอยู่แล้วก็ดีเลยนะคะ คุณต่อยอดได้ โดยเฉพาะคุณเอาสินค้าของคุณเนี่ยไปวางควบคู่ได้